โอเคก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่channel ha1o นะฮะสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับทำ quest Friendship นะครับผมหรือว่า quest เข้าสลัมของเมือง Lighthalzen นะครับผมซึ่งเงื่อนไขของ quest นี้ครับตัวละครที่จะมาทำเนี่ยต้องมีเลเวล 50 เป็นต้นไปนะครับผม จากนั้นเมื่อเพื่อนๆพร้อมจะทำ quest แล้วก็ให้เดินทางมาที่เมืองจูโน่ได้เลยนะครับซึ่งเมืองจูโน่มายังไง ให้เพื่อนๆเดินทางจากเมืองพอนเทล่านะครับผมแล้วก็ warp มาที่เมืองกิฟเฟนนะครับ จากนั้นให้ warp จากกิฟเฟนไปเมืองออดิบาลันนะครับหรือว่าเมืองนากานะครับผมจากนั้นให้ warp จากเมืองนากาเนี่ยมาที่เมืองยูโน่นะครับผมก็จะมาอยู่ตรงที่เขาตรงนี้ฮะตรงที่ผมวงเมาส์ไว้ให้ จากนั้นเพื่อนๆก็เดินมาซ้ายบนครับจะอยู่ซ้ายๆหน่อยมันจะเป็นรูปแว่นขยายตรงนี้ครับ เมื่อมาถึงเนี่ยก็จะเจอแสงออร่าสี่วงแบบนี้นะครับก็ถือว่ามาถูกแล้วนะครับทีนี้เมื่อเพื่อนๆมาถึงครับก็ให้เดินตรงเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปในนี้เลยจะเป็นการใช้งานเรือเหาะนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยผมจะสอนเพื่อนๆใช้เรือเหาะไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาถึงแล้วครับให้ทำการคุยกับ NPC คนนี้นะครับ Airship Staff แล้วก็เรื่องหัวข้อ ขึ้นสู่ Airship นะครับผม กดตกลง ทีนี้เมื่อเข้ามาแล้วครับให้เราทำการเดินเข้ามานะครับก็คุยกับ NPC ผมทองคนนี้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกหัวข้อตกลง จากนั้นเขาจะส่งเรามาข้างนอกนะครับผมเราก็เดินตรงขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้ เดินมาถึงเลี้ยวขวานะครับขึ้นสถานีนะครับเจอ NPC คนนี้ไม่ต้องคุยครับ เดินเข้าวาร์ปไปเลยนะครับตรงนี้ทีนี้เมื่อมาถึงครับเราก็ทำการมายืนรอตรงนี้ได้เลยหรือจะยืนตรงไหนก็ได้แต่ผมแนะนำให้ยืนรอตรงนี้แหละนะครับอย่าเข้าไปลึกนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นวาร์ปเห็นไหมครับว่ามันเป็นประตูวาร์ปนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาถึงเราจะไป Lighthalzen เราจะไปยังไงนะครับให้เรารอนะครับรอเนี่ยสำหรับวิธีการไปที่เมือง Lighthalzen หรือว่าไปเมืองต่างๆที่ต้องใช้เรือนะครับพวกอิมบอทพวก Lighthalzen อะไรพวกนี้ครับวิธีไปก็ขึ้นเรือจากยูโน่เลยแล้วก็ รอลงสถานีที่เพื่อนๆต้องการนะอย่างตอนนี้เขาบอกว่าขณะนี้เครื่องกำลังขึ้นจุดหมายต่อไปคืออิมบอทนะครับผมหมายความว่าต่อไปเนี่ยถ้ามีวาร์ปขึ้นให้เราเดินเข้าไปมันก็จะลงไปที่เมืองอิมบอทนะครับแต่ว่าสถานีที่เราจะไปในคลิปนี้ก็คือ Lighthalzen ก็เดี๋ยวเรารอให้มันขึ้น Lighthalzen ก่อนครับผม ต่อไปจะเป็นสถานี Lighthalzen นะครับเขาจะขึ้นข้อความสีฟ้าว่าขณะนี้เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วนะครับจุดหมายต่อไปคือเมือง Lighthalzen นะครับก็คือเมืองของเรานะฮะทีนี้ให้เราเอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับถ้ายังเป็นรูปเมาส์ปกติ cursor เมาส์ปกติเนี่ยมันยังลงไม่ได้นะครับ ตรงนี้จริงๆถ้าเกิดมันขึ้นว่าต่อไปคือ Lighthalzen เนี่ยเราไปยืนรอตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามันถึงเมืองเนี่ยเราจะโดนส่งวาร์ปออกไปเองนะครับผม ทีนี้เมื่อเรามาถึง Lighthalzen นะครับเมื่อเราออกจากวาร์ปเรือมาเมื่อกี้เราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรามาจากฝั่งขวานะครับให้เราเลี้ยวเข้าไปที่ฝั่งซ้ายเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ ให้ทำการคุยกับ NPC คนนี้นะครับผม เราก็เลือกหัวข้อออกสู่ terminal นะครับ แล้วก็กดตกลง เขาจะส่งเรามาที่ด้านนอกนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาถึงเมือง Lighthalzen แล้ว เราก็ลองเดินออกไปดูครับว่าใช่เมืองที่เรามาหรือเปล่านะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นการเดินทางมาถึงเมือง Lighthalzen นะครับ ซึ่งการใช้งานตัว Airship หรือว่าเรือเหาะก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอยากไปเมืองไหนเพื่อนๆก็รอให้มันขึ้นข้อความตัวสีเหลืองๆว่าไปเมืองนั้นนะเพื่อนๆก็ค่อยเดินออกจากเรือนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาที่คอนเทนต์หลักของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำ quest นะครับผมทำบัตรผ่านเข้าสลัมของเมือง Lighthalzen นะครับผมโอเค เมื่อมาถึงลงเรือมาแล้วเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอที่ประมาณเลข 9 ของ map นะครับผมตรงนั้นเลยนะฮะหรือเพื่อนๆจะเดินตามผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเดินไปนะครับ ทีนี้เมื่อเพื่อนๆมาถึงนะครับ จุดที่ผมให้เพื่อนๆมานะครับ ก็จะเจอกลุ่มพ่อค้าที่เขาขายของกันเต็มเลยนะฮะตรงนี้เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยนะครับ ให้เรามาทำการคุยกับ NPC คนนี้เลยนะครับ ที่ชื่อกาดเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆกดแล้วมันเข้าไม่ได้ให้เพื่อนๆรอก่อนนะครับ รอจนมันขึ้นข้อความตรงกลางจอว่า เมืองนี้ปลอดภัยแล้วนะครับผมมันจะเป็นข้อความยาวๆ2บรรทัดเนี่ยเพื่อนๆก็กดคุยกับ NPC คนนี้เพื่อเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรารอให้มันขึ้นข้อความก่อนนะครับ เนี่ยครับผมมันจะขึ้นข้อความแบบนี้คือประกาศชาวเมืองทุกท่านขณะนี้สถานการณ์ได้ถูกคลี่คลายให้อยู่ในสภาวะปกติแล้วนะครับผมหมายความว่าให้เราทำการคุยกับ NPC คนนี้เพื่อเข้าไปในสลัมได้เลยนะครับ คุยไปนะครับ จากนั้น NPC เขาจะส่งเรามาที่สลัมแบบนี้นะครับ ทีนี้ ให้เราเดินมาทางขวาขึ้นตรงนี้นิดนึงนะครับผมตรงนี้กดไปนะฮะแล้วกดปิดไปนะครับผม ให้เรามาคุยกับ NPC คนนี้นะครับ มากุนะครับผม เป็นชายเสื้อกล้ามหัวขาวนะครับ คุยกับเขาเลยจากนั้นลองคุยกับเขาอีกทีนึงครับทีนี้เมื่อคุยกับเขาเสร็จครับให้เรากลับเข้าไปในเมือง Lighthalzen นะครับผม เขาจะให้เราไปหา NPC คนหนึ่งนะครับ ทีนี้วิธีการเข้าเมืองก็คุยกับ NPC คนเดิมนะครับผมคุยกับการ์ด เขาจะส่งเรากลับมาในเมืองนะครับ จากนั้นให้เราเดินมาทางนี้นะครับ เดินตามผมได้เลยนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอเนี่ย hotel นะครับเป็นโรงแรมนะครับเราก็เข้า warp ไปเลยนะครับผมเมื่อเข้า warp มาแล้วนะครับให้เพื่อนๆเดินออกมาทางซ้ายนะครับผมแล้วก็ขึ้น warp บันไดตรงนี้นะครับผม ขึ้นไปเลย เมื่อขึ้นมาแล้วให้เดินออกมาทางนี้นะครับ จากนั้นให้ลงมาแล้วก็เข้า warp นี้นะครับผม เข้าไปเลย เข้ามาแล้วก็เดินตรงไปนิดนึงจะเจอ NPC คนนี้ยืนอยู่นะครับ คุยกับ NPC คนนี้แล้วครับผมคุยไป จากนั้นคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เมื่อคุยเสร็จครับให้เรากลับไปหาคุณมากุอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวเรากลับไปหามากุ คุยกับมากุเลยครับผม คุยเสร็จก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เขาจะให้เรากลับไปหา NPC คนเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่โรงแรมนะครับผม ไปเราเดินไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้เมื่อมาถึงก็คุยกับเขาเลยครับ คุยไปนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เมื่อคุยเสร็จนะครับ ก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทีนี้ให้เรากลับไปหามากุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็คุยกับ NPC มากุเลยนะครับ คุยกับเขา ทีนี้เขาจะให้เราใส่ข้อความนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นที่หน้าจอให้ว่าต้องพิมพ์อะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เวลาใส่เนี่ยเวลากรอกเนี่ยให้พิมพ์ให้ถูกนะครับ ถ้าเกิดผิดเนี่ยเราจะต้องพิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะครับผม ในส่วนของข้อความที่ 3 ที่เราจะต้องกรอกอะครับ จะเห็นว่าที่ผมลงไว้ให้เนี่ย ด้านหลังข้อความมันจะมีเว้นวรรค1เว้นวรรคแล้วค่อยขีดใช่ไหมอันนี้ให้เพื่อนๆเว้นวรรคไว้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่ใส่เว้นวรรคเนี่ยมันจะถือว่าเรากรอกผิดนะครับผม ทีนี้เมื่อเรากรอกข้อมูลครบทั้งหมดนะครับ ก็ให้ทำการคุยกับ NPC เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเสร็จนะครับ ให้เรากลับไปหา NPC ในโรงแรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อมาถึงก็คุยกับ NPC เลยนะครับ จากนั้นก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อคุยกับเขาเสร็จนะครับ เขาจะให้เราไปหา NPC อีกคนนึงนะครับผมที่เมืองยูโน่นะครับ ทีนี้วิธีกลับเมืองยูโน่ครับเพื่อนๆก็สามารถบีวิงกลับไปที่เมืองของเพื่อนๆแล้วค่อยมายูโน่ก็ได้ หรือว่าจะนั่งเรือกลับไปเมืองยูโน่ก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครสะดวกแบบไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองยูโน่ครับผม ทีนี้เมื่อเพื่อนๆมาถึงที่เมืองยูโน่นะครับ เราจะตั้งหลักกันที่จุดเกิดของเมืองยูโน่นะครับ จากนั้นให้เราเดินลงมาด้านขวานะครับผม แล้วก็เดินตามคลิปผมได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อมาถึงครับเพื่อนๆก็จะเจอทางเข้าเป็นวาร์ปขวาเข้าตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เมื่อกี้ผมเดินหลงอยู่ตั้งนานนะครับ เพื่อนๆที่ดูก็คงงงว่าผมวนไปวนมาทำไมนะครับ ไปทีนี้เมื่อมาถึงครับก็จะเจอป้ายข้างหน้าวางอยู่นะฮะจากนั้นให้เข้าไปข้างในเลย เมื่อเข้ามาข้างในเสร็จเรียบร้อยครับให้เราเดินตรงไปนะครับ เข้าวาร์ปนะครับ เมื่อถึงวาร์ปแล้วก็เลี้ยวห้องขวานะครับ เมื่อมาถึงเสร็จเนี่ยก็ให้ทำการคุยกับ NPC คนนี้เลยนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆตู้จดหมายนะครับผมคุยกับเขาไปเลย เมื่อคุยเสร็จก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เมื่อคุยกับเขาเสร็จนะครับให้เราออกวาร์ปไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ห้องฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะเข้าไปที่ห้องตรงนี้นะครับผม โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดินตามหา NPC นะครับผมคนนี้เมื่อเจอ NPC เนี่ยก็คุยกับเขาเลยนะครับ คุยไปขออภัยนะครับเมื่อคุยเสร็จรอบแรกก็คุยเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เมื่อคุยกับเขาเสร็จเนี่ยให้เราออกวาร์ปที่เราเข้ามานะครับ ออกเสร็จแล้วก็เข้าไปที่วาร์ปตรงห้องลึกสุดนะครับผมห้องในสุดเลย เมื่อเข้ามาถึงนะครับ ให้เราเดินมานิดนึงนะครับก็ให้สังเกตโต๊ะซ้ายนะครับโต๊ะใกล้สุดเนี่ยจะมีสมุดดูให้เราคุยกับสมุดนะฮะ มันจะชื่อว่า a book นะครับผมก็คุยไปเลย จากนั้นเมื่อเราคุยเสร็จเราจะได้ไอเทมมาชิ้นหนึ่งนะครับผม Friend Diary นะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเพื่อนๆได้สมุดแล้วนะครับ ให้กลับไปคุยกับ NPC คนเมื่อกี้นะครับ คุยกับเขาเลยนะครับ คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเมื่อเราคุยกับเขาเสร็จครับ ให้เราไปที่เมือง Lighthalzen นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอที่เมือง Lighthalzen นะครับผม ทีนี้เมื่อเพื่อนๆมาถึงเมือง Lighthalzen นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่โรงแรมนะครับ แล้วก็มาคุยกับ NPC คนนี้คนเดิมนะครับผมที่ห้องโรงแรมนะครับ คุยกับเขาเลย เรื่องหัวข้อแรกว่าแสดงบันทึกนะครับ คุยไปเรื่อยๆนะครับ คุยจนมันจบ นี่พอจบเสร็จเราก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อคุยเสร็จเนี่ยทีนี้ให้เรากลับไปหามากุนะครับผมที่สลัมนะครับ เมื่อมาถึงครับก็ทำการคุยกับมากุเลยนะครับผม คุยไป คุยจนจบรอบแรกแล้วก็จากนั้นก็คุยกับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อคุยรอบที่2กับมากุเสร็จนะครับ ให้เรากลับไปหา NPC คนที่อยู่ห้องโรงแรมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อมาถึงครับก็ทำการคุยกับ NPC ไปเลยนะครับ ทีนี้เมื่อคุยเสร็จครับเราจะได้มีดมาอันนึงนะครับ ทีนี้ให้คุยเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นมีดตัวนี้นะครับที่เขาให้เรามานะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากลับไปหา NPC นะครับ คนที่ยืนอยู่ห้องในจูโน่ครับจำได้ไหมครับ ตอนที่เขาให้เราไปเก็บสมุดน่ะให้เราไปคุยกับ NPC คนนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่ตรงนั้นเลยนะครับ ทีนี้เมื่อมาถึงห้องวาร์ปนะครับ NPC คนนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ในห้องวาร์ปนี้นะครับ คนนี้เลยนะครับ ก็คุยกับเขาไปนะครับ ผมคนนี้ ทีนี้เมื่อคุยกับเขาเสร็จเราจะได้รับไอเทม quest มาอันหนึ่งนะครับผมซึ่งไอเทมนี้มันจะชื่อว่า pass นะครับผม เป็นใบแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งใบนี้เอาไว้ใช้คุยกับการ์ดนะครับผมในกรณีถ้าเราจะเข้าสลัมเนี่ยเราจะต้องมีบัตรนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องรอเวลาเหมือนตอนที่ต้นคลิปที่เราต้องไปนั่งรอกันนะครับผม เท่านี้ก็จะเป็นอันจบ quest แล้วนะครับผมส่วนถ้าใครต้องการจะไปแลบ3หรือว่าเข้าที่ dungeon แลป3เนี่ยจะต้องผ่าน quest ตัวนี้เสร็จก่อนนะครับผมต้องมีบัตร pass ใบนี้นะครับถึงจะสามารถเดินเข้าออกสลัมได้ไม่ต้องรอเวลานะครับผมซึ่งส่วนใครที่อยากจะเข้าแลบ3เนี่ยสามารถกดติดตามคลิปไว้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิป quest เข้า dungeon แลบ3มาให้เพื่อนๆดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสรุป quest นี้กันนะครับผมก็ quest นี้เป็นแค่ quest สำหรับการทำบัตรนะครับผมเข้าออกสลัมโดยไม่ต้องรอเวลานะครับผมส่วนมากจะเป็นการเดินคุยกันมากกว่าไม่ได้ฆ่ามอนไม่ได้นำไอเทม quest มาส่งไม่ต้องเสียตังค์อะไรเท่าไหร่นะครับแต่จะเสียเวลาเดินคุยกันซะมากกว่านะครับผม แต่ผมคิดว่าทำไปก็ไม่เสียหายครับผมคิดว่ามันคุ้มด้วยซ้ำเราจะได้เดินเข้าออกสลัมได้ไม่ต้องรอเวลาอะไรเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปแนวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ